Attention! Hey boy. Okay. You on my level, then shoot. I'm getting tired. 똑같은 질투. 더 높이 올라와. 공기도 달라. So high, I don't see you. You talking digits? Yeah, I kill it. Mean ass spit like a villain. Ratata, ayy. It's getting boring.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถครอบครัว 7 ที่นั่งมาแนะนำกันอีกแล้วค่ะ กับคันนี้นะคะ Toyota Legender ค่ะ 2.4 ขับ 2 ปี 2021 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ 1,250,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกพาไปรับชมพร้อมกันนะคะสำหรับคันนี้เนาะลูกค้ามาพร้อมกับตัวรถสีขาวนะคะ black top หลังคาดำนะคะ ตัว Legender นะคะ ไฟหน้าแบบโฉบเฉี่ยวค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED นะคะ รวมไปถึงเซ็นเซอร์มีให้รอบคันค่ะ ตัวกระจังหน้าสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับเป็นตัวโลโก้นะคะ Toyota แล้วก็ตัวกล้องด้านหน้ามาให้นะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวกล้องเนาะมีให้ 360 องศาเลยนะคะ มาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ตัวยางเป็นยางปี 2021 นะคะ ปีเดียวกับตัวรถเนาะ แล้วก็ตัวแม็กอลลอยขอบ 20 นะคะสำหรับคันนี้ดอกยางแน่น ๆ พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ทางด้านของตัวกระจกเขามีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็มีกล้องนะคะมองข้างให้แบบนี้เนาะ ที่จะเปิดทุกบานนะคะ เป็นโครเมียมค่ะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆก็สามารถปิดเปิดได้แล้วค่ะ เดี๋ยวหยกพามาชมภายในกันบ้างนะคะ ในส่วนของภายในเนาะเป็นสี two-tone นะคะดำตัดแดงนะคะ ตัวกระจกเป็นออโต้4บานนะคะ central lock มีมาให้เนาะแล้วก็มีปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start นะคะเซ็นเซอร์มีรอบคันเนาะตัวพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้ก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ รับสายวางสายได้ แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยเขามีเป็นตัว Airbag นะคะ แล้วก็มีเป็นตัว Cruise Control ปรับความเร็วคงที่ค่ะ รวมไปถึงนะคะ Paddle Shift สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์ก็มีพร้อมค่ะ ตัวเรือนไมล์นะคะ 19,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ ตัวหน้าจอ touch screen นะคะ มาพร้อมกับเป็นตัว Air Auto นะคะ ตัวเกียร์เขาเป็นออโต้เช่นกันเนาะมี Eco Mode Power Mode แล้วก็กันลื่นไถลกันลื่นสะบัดนั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวหยกพามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ก็นะคะสภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่าเช่นเคยนะคะรถเพิ่งเข้ามาถึงกันนะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยเนาะเป็นสี ดำตัดแดงนะคะ เดินด้ายสีแดงแบบนี้นะคะ ตัวเบาะแน่น ๆนะคะ เพดานเขาก็เกลี้ยงๆไม่มีรอยขีดข่วนเช่นกันนะคะ มีอาราวให้นะคะ ดอกยางก็แน่น ๆ แบบนี้พร้อมใช้งานนะคะ ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์ให้ 4 ตัวนะคะ ชุดยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ กล้องมองหลังมีให้นะคะ ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ตัวไฟเลี้ยวเขาจะเป็นแบบ light guiding นะคะ เรียงเส้นให้สวยๆเลยนะคะ ภายใน 7 ที่นั่งแบบนี้นะคะ ตัวเบาะสามารถพับเก็บได้นะคะแอร์เรามีรอบคันเลยนะคะ เรื่องความเย็นของแอร์ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ลูกค้าเย็นมากๆนะคะ ตัวรถก็จะได้เป็นตัวเครื่อง 2.4 ดีเซลนะคะ ดูแลใช้งานง่ายนะคะสำหรับตัวเครื่องดีเซลค่ะ นี่นะคะ สภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่าเลยนะคะรถเพิ่งเข้ามาถึงกันเมื่อกี้นะคะ มีพรมให้รอบคันนะคะแล้วก็ตัวเบาะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารค่ะ รวมไปถึงไว้ท็อปหลังคาดำด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือคันอื่นๆค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะโทรสายโดยตรงค่ะ 065-549-5296 เซลล์หยกค่ะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดทั้งหมดเลยเนาะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ